Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า 29 ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX-6R หรือ ZX-6R ปี 2024 ซึ่งล่าสุดคาวาซากิอเมริกา และคาวาซากิยุโรปได้เปิดตัวพร้อมกัน วันที่ 6 มิถุนายน พศ 2566 โดยคาวาซากิได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์ให้มีความปราดเปรียว เร้าใจมากขึ้น มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ แรงม้าลดลงไป 6 ตัว รอบเครื่องยนต์ลดลงไป 500 รอบต่อนาที แรงบิดลดลง 1.8 นิวตันเมตร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองมาติดตามกันดูครับ สรุปจุดที่เปลี่ยนแปลงไปของ ZX-6R ปี 2024 มีทั้งหมด 7 จุดใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ เริ่มจากรูปแบบดีไซน์ภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนชุด full fairing หน้าใหม่ทั้งหมด ในขณะที่ครอบถังน้ำมันและแฟริงท้าย บังโคลนท้าย รวมถึงไฟท้ายก็ยังคงเหมือนเดิม โดยชุด full fairing ด้านหน้า มีการปาดแฟริงด้านข้าง ให้ดูเพรียวบางมากขึ้น ช่องทางอากาศที่ไหลผ่านก็ปรับองศาใหม่ ในภาพรวมแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ZX-6R มีความปราดเปรียวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จุดที่ 2 ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ชุดไฟหน้าไฟเลี้ยว LED รูปแบบใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดออกมาให้ได้ชมกันไปแล้ว โดยไฟหน้าชุดใหม่นี้จะเป็น LED ทั้งหมด 4 ดวง บวกกับไฟ DRL อีก 2 ดวง ซึ่งจะให้มุมมองและความสวยงามที่เปลี่ยนแปลงไป ขณะที่ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ใหม่ ส่วนไฟท้ายเหมือนเดิมครับ จุดที่ 3 ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ TFT Full Color สีสันสวยงาม แตกต่างจากเดิมที่เป็นแบบเข็มวัดรอบ บวกกับหน้าจอ LCD จุดที่ 4 สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน พร้อมด้วย Rideology App จุดที่ 5 จานเบรกหน้าทรงกลมใหม่ ของเดิมเป็นแบบจานคลื่น แต่ว่าขนาดจานยังคงเท่าเดิมครับ 310 มิลลิเมตรที่จานเบรกหน้า และหลัง 220 มิลลิเมตร จุดที่ 6 ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ สีสันของปลายท่อไอเสีย เดิมชุบโครเมียม แต่ว่าท่อตัวใหม่จะพ่นสีดำที่ปลายท่อ ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน จุดที่ 7 ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ครับ แม้ว่าพื้นฐานจะเหมือนกันก็คือ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรเท่าเดิม 636 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดก็เท่าเดิม 12.9 ต่อ 1 แต่ว่าแรงม้าสูงสุดนั้นลดลงไป 6 ตัวด้วยกัน ทำได้ 124 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ของเดิม 130 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที สังเกตเห็นได้ว่ารอบแรงม้าสูงสุดนั้นลดลง 500 รอบต่อนาทีครับสำหรับแรงม้าที่ ram air ทำงานเต็มที่จะได้ 129 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ของเดิม 136 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที ชัดเจนนะครับว่าแรงม้าหายไป 7 ตัวด้วยกัน แรงบิดสูงสุดทำได้ 69 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที ของเดิม 70.8 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที แรงบิดหายไป 1.8 นิวตันเมตรครับ อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 16.39 กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของความเร็วสูงสุดนั้นยังไม่ทราบได้ในขณะนี้ แต่ว่า ZX-6R รุ่นก่อนหน้าทำได้สูงสุดประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 16,000 รอบต่อนาที ต้องมาดูกันครับว่าแรงม้าหายไป 6 ตัว แรงบิดลดลง 1.8 นิวตันเมตร จะส่งผลให้ความเร็วสูงสุดนั้นลดลงเท่าไหร่ หรือจะเท่าเดิม สำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เริ่มจาก Traction Control 3 ระดับ และสามารถปิดได้ โดยระดับที่ 1 นั้น ใช้กับถนนแห้ง ระดับ 2 ก็กลางๆครับ ระดับ 3 ถนนเปียก Power Mode มี 2 แบบให้เลือกก็คือแบบ Full และก็แบบ Low โดยแบบ Low นั้นจะให้พลังแรงม้าสูงสุดที่ 75%ในส่วนของ Riding Mode มี 3 โหมดครับ ก็คือโหมด Sport โหมด Road และก็โหมด Rain ที่น่าแปลกใจก็คือระบบ Quick Shifter โดย ZX-6R รุ่นใหม่ยังคงเหมือนเดิมครับ สามารถใช้ Quick Shifter ได้เฉพาะการเปลี่ยนเกียร์ขึ้นอย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนเกียร์ลงต้องมีการกำคลัตช์ช่วย และในส่วนของ ABS Unit ก็มีการปรับปรุงใหม่ ช่วยตอบสนองป้องกันล้อล็อกได้ดียิ่งขึ้น ในด้านของมิติตัวรถนั้นปรากฏว่า ความยาวความกว้างเท่าเดิมครับ ความสูงปรับเพิ่มขึ้นเพียง 5 มิลลิเมตร ฐานล้อก็เท่าเดิม 1,400 มิลลิเมตร ท้องรถสูง 130 มิลลิเมตรก็เท่าเดิม เบาะนั่ง 830 มิลลิเมตรเท่าเดิม ถังน้ำมันจุ 17 ลิตร เท่าเดิม สำหรับน้ำหนักตัวรถนั้นจะแตกต่างกันครับ ถ้าเป็นดิสเบรกธรรมดา 195 กิโลกรัม และถ้าเป็นเบรก ABS 197 กิโลกรัม นี่คือสเปคของทางอเมริกาครับ ส่วนสเปคของ EU ยุโรปนั้น ระบุเพียงว่า 198 กิโลกรัม โครงสร้างตัวถังเป็นเฟรมอลูมิเนียมตัวเดิม เหมือนเดิม มุม rake หรือว่ามุม caster ระยะ tail เท่าเดิม องศาการเลี้ยว ซ้ายขวา 27 องศาเท่าเดิม ช็อคอัพหน้า upside down ของโชว่า SFFBP ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 120 มิลลิเมตร เท่าเดิม ปรับได้ 3 จุดครับ ช็อคอัพหลังเดี่ยว Bottom Link Unitrack ช่วงยุบ 151 มิลลิเมตร เท่าเดิม เป็นช็อคอัพแก๊ส ปรับสปริง preload rebound damping compression damping ได้ทั้ง 3 จุดเหมือนเดิม ดิสเบรกหน้าคู่ 4 ลูกสูบต่อข้างของ Nissin Radial Mount Monoblock จานเบรก Semi Floating ทรงกลม ของเดิมเป็นจานคลื่น แต่ว่าขนาดจานก็ยังคงเท่าเดิมครับ 310 มิลลิเมตร มาพร้อมกับ ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ จานเบรกทรงกลม 220 มิลลิเมตร ของเดิมเป็นจานคลื่น ยางหน้า 120/70 ZR17 ยางหลัง 180/55 ZR17 การเปิดตัวครั้งนี้ของ Ninja ZX-6R ระหว่างสเปคของอเมริกาและยุโรปนั้นเห็นชัดถึงความแตกต่างครับ โดย ZX-6R ของอเมริกานั้น จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกใช้ในขณะนี้ ประกอบไปด้วย ZX-6R รุ่น Standard ถ้าเป็นดิสเบรกธรรมดา 392,000 บาท ถ้าเป็นเบรก ABS 427,000 บาท มี 2 สีให้เลือกก็คือสีดำเมทัลลิก และสีขาวเทาเมทัลลิก อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ZX-6R KRT Edition ถ้าเป็นดิสเบรกธรรมดา 392,000 บาท ถ้าเป็นเบรก ABS 427,000 บาท มีสีเดียวก็คือสีเขียวดำ สัญลักษณ์ของทีมแข่ง Kawasaki Racing Team นั่นเองครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่าทั้งรุ่นสีธรรมดา และสีพิเศษ KRT Edition มีราคาเท่ากัน แต่ว่าในส่วนของ ZX-6R สเปคของยุโรปนั้นในขณะนี้มีเพียงรุ่น Standard รุ่นเดียวเท่านั้นครับ มี 2 สีให้เลือกก็คือ สีเขียวดำแบบเดียวกับ KRT Edition สเปคของอเมริกา และสีดำเทาเมทัลลิก แต่ว่าในหน้าเว็บไซต์ของ Kawasaki ยุโรปนั้นมีการระบุว่าอีกรุ่นหนึ่งก็คือ ZX-6R Performance จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ คาดได้ว่าจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมออปชั่นบางอย่างที่แตกต่างไปจากรุ่น Standard ซึ่งสเปคตัวนี้ที่อเมริกาจะไม่มีขายครับ เรื่องราวของ ZX-6R รุ่นใหม่ ที่มีการปรับค่าไอเสียให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 จะเป็นอย่างไร และจะมีการเปิดตัวที่เมืองไทยเมื่อไหร่ เราจะมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing